ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade นะคะ วันนี้เรามาทำขนมอร่อยๆกันอีกแล้วค่ะ เช่นเคยนะคะ วันนี้ยังคงเป็นสูตรขนมคีโตนะคุณผู้ชมก็คือจะไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลนะคะ ของแป้งของคาร์โบไฮเดรตอะไรใดๆเลยนะคะนำมาฝากกันนะ เพราะว่าช่วงนี้แอนก็ทานคีโตมาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะ อยากกินขนมมากนะคะ เพราะฉะนั้นทางเดียวที่เราจะปลอดภัยนะคุณผู้ชมก็คือการทำรับประทานเองนั่นเองนะคะ เริ่มต้นวันนี้นะคะเราจะทำชีสเค้กนะคะแบบไม่อบนะคุณผู้ชม มาเริ่มทำฐานของชีสเค้กกันก่อนเลยดีกว่านะคะ วันนี้เราจะใช้อัลมอนด์ป่นค่ะ ใช้อัลมอนด์ป่นครึ่งถ้วยตวงนะคะ เราจะเอามาคั่วบนกระทะนะคะ ให้มีสีเหลืองหอมนะคะ ด้วยไฟอ่อนๆนะ เปิดไฟอ่อนเลย แล้วก็ค่อยๆคนนะ ค่อยๆคั่วไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะมีสีเหลืองหอมนะคุณผู้ชม อย่าลืมคนบ่อยๆ เพราะว่าเดี๋ยวไหม้ โอเค ตอนนี้นะคะเราก็คั่วจนสุกหอมนะคะ แล้วก็มีสีเข้มขึ้นมาประมาณนึงแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่เนยลงไปนะคะ โอเค แล้วก็จะปิดความร้อนเลย ให้เนยเขาละลายนะคะ ผสมกับในส่วนของอัลมอนด์ที่เราคั่วเอาไว้ โอเค ตอนนี้นะคะเราก็สามารถที่จะนำอัลมอนด์นะคะที่ได้นะคะ ไปกรุลงพิมพ์กันเลย โอเค ตอนนี้นะคะเราก็จะนำ crumble ที่ได้นะคะ มากรุลงพิมพ์กันเลยนะคะ ใส่ลงไปไม่เยอะนะคุณผู้ชม ถึงแม้เราจะทานคีโตแต่เราก็ไม่อยากให้แคลอรี่ต่อวันเนี่ยมันเกินนะ ถ้าไม่อย่างนั้นนี่คือใช้วิธี ลดแบบไหนนะ มันก็ไม่ลดอยู่ดีนะ ก็จะแบ่ง crumble เท่าๆกันนะคะ โอเค ยังจะเหลือไว้นิดหน่อยนะ เอาไว้ตกแต่งด้านบนนะคะ ตอนนี้ก็ กดให้ทั่วเลยนะคะ โอเค ได้แบบนี้แล้วนะคะ แอนก็จะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ให้เขาเซตตัวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำในส่วนของชีสเค้กกันค่ะ นี่ เอาล่ะ เริ่มต้นตีในส่วนของครีมชีสให้กระจายตัวก่อนนะคะ สำหรับครีมชีสแอนนำออกมาพักข้างนอกตู้เย็นนะคะ ก่อนที่จะนำมาทำเนี่ยประมาณเกือบเกือบชั่วโมงแล้วนะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะอ่อนตัวลงนะ ตีง่ายขึ้นนะคะคุณผู้ชม โอเค พอกระจายตัวประมาณนึงแล้วนะคุณผู้ชม แอนก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลตรงนี้เป็นสารให้ความหวานนะคะ เป็นน้ำตาลอิริตนะคะ แบบนี้นะคุณผู้ชม ไม่ใช่ใส่น้ำตาลทรายไปนะคะ ใส่น้ำตาลทรายไปปุ๊บเนี่ย เมนูนี้เรียกว่าถีบออกจากคีโตซิสแน่นอนนะคะ ไม่รอดนะคะ อ่ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากัน ค่อยๆเพิ่มความแรงนะคะ เอาล่ะ พอตีได้เป็นเนื้อครีมครีมแล้วแบบนี้นะคะ แอนจะใส่น้ำเลมอนลงไปค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่นี่ค่ะ วิปปิ้งครีมลงไปผสมค่ะ เสร็จแล้วตีต่อให้เข้ากันนะคะ โอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ โอเค เพื่อให้ง่ายต่อการนำชีสเค้กใส่ในพิมพ์นะคะ แอนก็จะนำมาใส่ลงไปในถุงบีบนะคะ บีบลงไปเลย ก็จะได้ง่ายนะ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการบีบ ชีสเค้กนะคะ ครีมชีสของเราลงไปในพิมพ์กันแล้วนะ นี่วันนี้แอนใช้หัวบีบแบบนี้นะคะ จริงใช้หัวแบบไหนก็ได้นะ หัวกลมธรรมดาก็ได้ หรือไม่งั้นก็ตัดปลายถุงธรรมดาไปเลยก็ได้นะ เสร็จแล้วนะก็จะบีบบีบเขาเป็นแบบ เล็กๆแบบนี้นะคะ โอเค อืมสวยงามมาก นี่นะคะ เดี๋ยวแอนก็จะพักให้เขาเซตตัวในตู้เย็นนะคะ เป็นเวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแต่งหน้ากันค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะเราก็แช่เย็นจนเซ็ตตัวแล้วนะ เราก็จะมาทำการแต่งหน้ากันดีกว่านะคะวันนี้เราจะแต่งหน้าด้วยสตรอเบอรี่นะคะ ชาวคีโตก็จะได้รับการอนุญาตนะ ให้ทานสตรอเบอรี่ได้ในปริมาณปริมาณหนึ่งนะคุณผู้ชม ไม่เยอะมากแต่ยังทานได้นะคะ น่ากินมาก น่ากินมาก นี่ก็จะโรยในส่วนของผิวเลมอนนะคะ ลงไปเล็กน้อย ให้พอมีสีสันนะคุณผู้ชม โรย crumble ลงไปที่เหลือเล็กน้อยนะคะ crumble อัลมอนด์ มาดูใกล้ๆกันดีกว่านี่นะคะ น้องชิ้นนี้แล้วกัน นี่ นี่คุณผู้ชม ใครจะรู้ว่าเป็นขนมคีโตนะ ใครบอกว่าขนมสำหรับการทานแบบไดเอทจะไม่อร่อยนะคะ อร่อยด้วยสวยด้วยดูสิ นี่นะคะ น่าทานมากๆนะคะสำหรับชีสเค้กคีโตนะคะ วันนี้เป็นสูตรแบบที่ไม่ต้องอบด้วยนะคะทำง่ายมากๆ แล้วก็ส่วนประกอบก็ไม่เยอะเลยนะคะ สามารถที่จะทำตามได้ง่ายๆเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบสูตรขนมจาก AnnMade นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade ค่ะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ